สวัสดีค่ะครูเอ็มจาก I'm Aim Yoga for Mommy and Baby นะคะ คลิปนี้ครูจะมาพูดถึงคุณแม่ที่เริ่มตั้งครรภ์1เดือนนะคะ อันดับแรกนะคะครูก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่คุณแม่ประสบความสำเร็จกับการตั้งครรภ์และเรามาฟังกันนะคะว่าตั้งครรภ์1เดือนแรกเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างนะคะ สำหรับการที่เราเรียกว่าตั้งครรภ์1เดือน จริงๆแล้วน้องในครรภ์นะคะ ไม่ใช่ว่าอายุครบ1เดือนนะ เพราะเราจะนับการตั้งครรภ์1เดือนเนี่ยหลังจากวันที่หมดประจำเดือนครั้งสุดท้ายนะคะ ซึ่งถ้านับวันตกไข่ 12-14 วันแล้วนะคะ น้องจะมีอายุโดยประมาณนะคะ อยู่ประมาณที่ 2 สัปดาห์ นั่นก็คือพัฒนาการในครรภ์ของน้องนั่นเองค่ะ ก็ในส่วนของขนาดตัวน้องเนี่ยก็จะขนาดตัวเท่าเมล็ดข้าวอยู่ที่ความยาวประมาณ 6-7 มิลลิเมตรเท่านั้น เวลาอัลตราซาวด์ดูเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายแบบเป็นจุดเล็กๆ ซึ่งก็อาจจะไม่ได้มีความจำเป็นที่ต้องแบบอัลตราซาวด์ทุกครั้งนะคะ คราวนี้นะคะเรามาพูดถึงอาการของคุณแม่ที่ตั้งครรภ์1เดือน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่ตั้งครรภ์1เดือนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีอาการรุนแรงมากนะคะ ไม่เหมือนตั้งครรภ์2เดือนหรือ3เดือนนะคะ แต่ก็อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างอาจจะมีเรื่องของอาการอ่อนเพลียนะคะ เนื่องจากร่างกายเนี่ยกำลังปรับตัวนะคะ แล้วก็สร้างสภาพแวดล้อมข้างในเนี่ยให้เหมาะกับการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์นะคะ อาจจะมีการเจ็บหน้าอกหรือคัดตึงเต้านมได้นะคะ เพราะเนื่องจากว่าฮอร์โมนโดยเฉพาะฮอร์โมนเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนเนี่ยค่อยๆเพิ่มระดับสูงขึ้น ก็อาจจะส่งผลถึงคุณแม่บางคนที่มีอาการรู้สึกคัดตึงเต้านมได้นะคะ อาการปวดหน่วงคล้ายกับเป็นตะคริวที่ท้องนะคะ หรือว่าบางครั้งอาจจะรู้สึกคล้ายๆเหมือนปวดท้องประจำเดือน ซึ่งก็เป็นอาการที่มดลูกนะคะกำลังเปลี่ยนแปลงที่จะรองรับการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์ซึ่งก็คุณแม่ก็อาจจะรู้สึกอาการเกี่ยวกับบริเวณท้องได้เช่นเดียวกันค่ะ และก็จะมีในส่วนของอาการปัสสาวะบ่อยขึ้นนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอาการปัสสาวะบ่อยขึ้นเนี่ยสามารถเป็นได้ตลอดการตั้งครรภ์อาจจะบ่อยมากบ่อยน้อยก็ขึ้นอยู่กับช่วงระดับของฮอร์โมนนะคะ แต่ถึงอย่างไรคุณแม่นะคะก็ควรทานน้ำให้เยอะๆนะคะ ทานน้ำให้เป็นปกติหรือทานน้ำให้มากกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าทดแทนน้ำที่เสียไปด้วยเวลาที่คุณแม่ไปปัสสาวะบ่อย แล้วก็สุดท้ายอาการแพ้ท้องนะคะ อันนี้อาจจะยังไม่ได้พบมากในช่วงเดือนแรกนะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะเริ่ม เจอได้ตั้งแต่ช่วงแบบว่า 2-3 สัปดาห์แรกของการตั้งครรภ์ก็อาจเป็นได้ก็ขึ้นอยู่กับฮอร์โมนของแต่ละคนด้วยค่ะ สำหรับพัฒนาการของลูกน้อยในครรภ์นะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของสมองที่ถูกแบ่งเป็นซีกซ้ายซีกขวาและลำดับต่อมานะคะ พอประมาณ 2 เดือนเนี่ยระบบหัวใจระบบไหลเวียนโลหิตก็จะพัฒนาตามกันมาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงของตั้งแต่เริ่มต้นถ้าคุณแม่ที่รู้เร็วนะคะ ในการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์หลากหลาย และบำรุงสมองสำหรับทารกในครรภ์เนี่ยก็จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆสำหรับการตั้งครรภ์นะคะ ส่วนในการเลือกรับประทานอาหารนะคะ คุณแม่ก็ควรจะเลือกรับประทานอาหารให้มีประโยชน์หลากหลาย เราจะไม่เน้นปริมาณ แต่เราจะเน้นในส่วนของคุณภาพอาหาร โดยเฉพาะถ้ายิ่งอยากบำรุงในส่วนของสมองนะคะ ก็จะควรเลือกสารอาหารที่มี DHA บำรุงสมอง ก็จะมีเยอะในอาหารจำพวกปลานะคะ เป็นพวกไขมันดี เช่นปลาแซลมอน ปลาซาดีน ปลาอินทรีหรือปลาไทยเอง เช่นปลาดุกปลาช่อน ก็จะมี DHA เช่นเดียวกันนะคะ คราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าสำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์เดือนแรกเนี่ย checklist ควรจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยก็ต้องไปพบแพทย์ก่อนเลยค่ะ เพื่อเป็นการตรวจยืนยันการตั้งครรภ์ครั้งนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมปรับเวลาการนอน การกินนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำให้เพียงพอ หลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆนะคะ อย่างเช่นการสูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์หรือว่าสารเสพติดต่างๆ รวมถึงกิจกรรมที่ส่งผลอันตรายต่อทารกในครรภ์ได้นะคะ แล้วก็อาจจะเริ่มดูวิตามินเสริมบางทีคุณหมอนะคะ ที่ไปฝากครรภ์เนี่ยก็อาจจะแนะนำให้ทานแคลเซียมโฟเลตนะคะ หรือว่าวิตามินรวมต่างๆ ก็พยายามรับประทานนะคะให้สม่ำเสมอ สามารถออกกำลังกายได้นะคะ ถ้าคุณแม่เป็นคนออกกำลังกายมาอยู่แล้ว ก็สามารถออกกำลังกายต่อเนื่องได้ แต่ถ้าสมมติว่า ยังเป็นคนไม่เคยออกกำลังกาย หรือไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ครูแนะนำให้อาจจะหยุดพักซะก่อนนะคะ ว่าอย่าเพิ่งใช้ร่างกายเยอะเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวพอพ้นไตรมาสแรกเนี่ยค่อยไปเริ่มออกกำลังกายใหม่อีกครั้ง ยังไงครูก็ยังยืนยันนะคะ ว่าสำหรับผู้หญิงตั้งครรภ์การออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่ว่ายังไงเราควรดูในส่วนของร่างกายด้วยว่าณตอนนั้นพร้อมหรือไม่พร้อมในการออกกำลังกาย แล้วก็อย่าลืมนะคะ เรื่องของวัคซีนด้วยค่ะ เช็คดูนะคะว่าคุณแม่ได้รับวัคซีนอะไรบ้างครบแล้วหรือยัง แล้วก็อย่างเช่นวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่ต้องฉีดเป็นประจำทุกปีนะคะ ก็ควรจะฉีดเพื่อป้องกันไว้ด้วยค่ะ คราวนี้เรามาดูข้อสังเกตนะคะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์1เดือนนะคะเหตุอะไรที่คุณแม่ควรไปพบแพทย์โดยทันทีนะคะ อันดับแรกนั่นก็คือปวดท้องอย่างรุนแรงนะคะ หรือว่ามีเลือดออกจากทางช่องคลอดนะคะ หรือว่ามีไข้สูง มีอาการวิงเวียนศีรษะตาพร่ามัวนะคะ คลื่นไส้อาเจียนอย่างรุนแรง หรือว่ามีอาการติดเชื้อเกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะ ต่างๆ พวกนี้นะคะ คุณแม่ไม่ควรรอช้านะคะ สามารถไปพบแพทย์เพื่อเช็คได้เลยนะคะ ว่าเกิดเหตุการณ์ปกติอะไรกับร่างกายบ้าง นี่ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะสำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์1เดือนแรกนะคะ เป็นความรู้พื้นฐานว่าเราข้อควรปฏิบัติของคุณแม่ควรจะทำอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็สามารถติดตามครูได้นะคะ ในเดือนถัดๆไปรวมถึงคลิปการออกกำลังกาย แล้วก็เก็บความรู้ต่างๆเกี่ยวกับการตั้งครรภ์และหลังคลอดค่ะ คลิปนี้ครูขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ